สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอนเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ อำเภอกุยบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน บ้านท่าน
ครู
อาจารย์
ขุนทองซื่อตรง
ขุนทอง อาจารย์ขุนทองซื่อตรงครับขออนุญาตเรียกอาจารย์ขุนทองแล้วกันนะครับครับสวัสดีครับอาจารย์ขุนทองครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณลุงแม้นนะครับสวัสดีครับลุงแม้นครับสวัสดีครับ ในเบื้องต้นเนี่ยอยากให้อาจารย์ขุนทอง ทราบว่าท่านเล่นวัวลานมานานแล้วล่ะที่พอทราบมานะก็อยากให้ท่านเล่า ประวัติการเล่นวัวลานของท่านตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะครับ อยากจะให้เล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ
เออเอาอย่างนี้นะ ผมจะเล่าตั้งแต่ผมมาเป็นครูใหม่ๆนะเพราะมันเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนั้นนะผมจบจากวิทยาลัยครูเพชรบุรีมาตั้งแต่ศูนย์สอง
ครับครับ
สองห้าศูนย์สอง
ครับครับ ครับครับ
แล้วก็มาเป็นครูที่อำเภอเมืองโรงเรียนขั้นกระได
ครับครับครับ
มีขั้นกระไดอำเภอเมืองนี่แหละ
ครับครับครับ
อยู่โรงเรียนขั้นกระไดตอนนั้นยังไม่ได้เล่นเพราะที่อำเภอเมืองไม่มีวัวลาน
อืม อ๋อครับ
ก็พอถึงศูนย์ห้าผมก็ย้ายมามาคุยนี่
ครับครับครับ
มาอำเภอกุยมาเป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านหนองมะสางซึ่งเข้าไปตรงนี้สามกิโล
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
นะนั่นแหละเริ่มเล่นตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ห้า
อืม
พอศูนย์หกผมก็ตั้งพวงเลยที่โรงเรียนน่ะเด็กมันเล่นกัน ก็เลยเอาก็ตั้งผมเป็นนายพวงเลยเล่นกัน
ถึง อืมแล้วตอนตอนนั้น พวงหนึ่งวัวมีกี่ตัวครับอาจารย์ครับ
อ๋อมันมันมีมากอ่ะ ทั้งหมู่บ้านไงมามาเล่นกันเนี่ย
อ๋อเยอะเหมือนกันใช่ไหม
อ่ายี่สิบสามสิบตัวก็เอามาซ้อมเล่นกันหน้าโรงเรียนนั่นแหละ
อ๋อครับครับครับ
เล่นอยู่ได้ปีหรือสองปีผมจำไม่ได้แล้วก็เลิก
ก็เลิกกัน
เออแล้วตอนนั้นผมก็มาอยู่บนอำเภอบ้างอะไรบ้างช่วยอยู่แผนกศึกษาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ครับครับ ครับครับครับ
ก็มาเล่นเอาจริงจังก็นู่นละในเรา
ที่ปีไหนครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
นะศูนย์หกศูนย์เจ็ดอะไรเนี่ยมาเล่น
ตอนตอนตอนนั้นอาจารย์อายุน่าจะเป็นหนุ่มแล้วเนาะ
ก็ก็หนุ่มยังไม่ได้แต่งงานฮะยังไม่ได้แต่งงานตอนนั้น
อื มอายุก็ประมาณสักเท่าไหร่ดิ
ตอนนั้นก็
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบหกยี่ห้ายี่หกอยู่ประมาณนั้นนะยี่ห้ายี่หกนะตอนนั้นผมผมผมแต่งงานยี่สิบเอ่อ
ยี่สิบหกอ๋อยี่สิบหกเนาะอ๋อ อืมครับครับ
สองเจ็ด แต่งงานสองเจ็ด
อืม ครับครับ
แล้วต้องก็เล่นเรื่อยมา
อืม
ทีนี้สมัยนั้นนะนะเขาไม่ได้เล่นอย่างเดี๋ยวนี้
ครับครับ อืม
สมัยนั้นเขาเล่นกัน
เขาเล่นยังไงครับอาจารย์ครับ
เขาเล่นกันสมมุติว่าผมไปเพชรบุรีเงี้ยนะเขามาหาไปเนี่ยผมก็ไปคันสองคันอะไรเนี่ย
ครับครับครับ ครับครับ ครับครับ
คันก็สิบตัวสิบกว่าตัวหรือไปคันเดียวสิบห้าตัวอะไรเอารถสิบล้อไป
ครับครับ ครับครับ
เขาก็เล่น เอ่อ ลานหนึ่งเนี่ยเขาก็หาห้าเปิดห้าห้าพวงมั่งหกพวงมั่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ห้าพวงหกพวง
ครับครับครับ
ถ้าห้าพวงเขาก็เล่นหกเปิดถ้าหกพวงเขาก็เล่นหกเปิด
ครับครับ
หกเปิดหมายถึงว่า ทำฐาน เปิดหนึ่งแล้วก็ผูกนอกอีกตัวหนึ่งเขาเรียกหนึ่งเปิด
หนึ่งเปิด
อ่าหนึ่งเปิด
ครับครับครับ
หนึ่งเปิดตอนนั้นอ่ะมาเล่นตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ
แล้วมา ช่วงหลังๆนี่แต่ตอนนั้น ผมก็มีวัวหลายตัวนะ
อืม
วัวหลายตัววัวดีๆหลายตัวอย่างที่ผมที่เกินเกินไว้ชื่อไอ้แห้งไอ้แห้งเนี่ย
ไอ้แห้งใช่ไหม
อ๋อที่ว่าเก่งตอนนั้นขายไปสามหมื่นห้ามั้งขายไอ้ใหญ่ไปแต่เนี่ยไอ้ใหญ่มันขาย
ไอ้แห้ง แล้วไอ้ไอ้แห้งนี่เป็นเป็นเหล่าที่ไหนครับอาจารย์ครับ
มันก็ซื้อมาจาก แถวแถวชายทะเลละลองตอนนั้นนะซื้อมาพันสองตอนนั้นนะ
เหล่าเขาดีไหมหรือ
ไม่รู้ตอนนั้นซื้อมาไม่รู้หรอก
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้หรอก
โอ้ก็เห็นดู
มันลูกเกิดมาจากไหนจะไม่มีใครรู้เลย
ก็ก็คือดูดูลักษณะมันดีก็ซื้อมา
อ่าซื้อมาตอนนั้นมันถูก
อ๋ อ
เอามาแล้วพอมันเครื่องน้อยก็เอามาซ้อมหลังท่านนี้เอ้ยเนี่ย หลังหลังเมนวัดคุยเหนือเนี่ยที่กำนันทองก็จัดซ้อมอ่ะ
ครับครับ
นั่นแหละผมก็เอามาซ้อมแล้วมาฝากไว้ที่แห่เนี่ยที่ที่คุยเนี่ย
ครับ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 
ฝากเล่น นั่นตัวนี้เก่งมาก แล้วพอไปเล่นที่นิคมที่เพชรนะ
ครับครับครับ
ไอ้ใหญ่เขาก็มาขอซื้อไอ้ใหญ่คนดังอะนะ
ครับ ครับครับ
ไอ้ใหญ่ที่ไอ้แถมหนองสลาหนองแสบนั่นแหละเขาก็มา
ครับครับ ครับ
ใหญ่เดินสาย
ซื้อไป เขามาซื้อไปซื้อไปตอนนั้นสามหมื่นห้า
โอ้
สามหมื่นว่าสามหมื่นห้าถ้าคิดต้อง
ปีปีไหนปีไหน
จำไม่ได้เลยแหละ
นานเนอะ
นานมาก ถ้าลองคิดว่า
ถ้าถ้าถ้าคิดว่าสมัยนี้ก็แพงอะนะ
หลายแสนสองแสนสามสี่แสนนะมีประมาณอย่างน้อยๆก็ต้องสามแสนห้า
หลายแสน อ๋อ
สมัยนั้นมันพศยี่สิบเศษๆไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ไอ้ไอ้แห้งนี่เป็นวัววัวนอกหรือเปล่าครับอาจารย์
วัวนอกวัวนอกวัวนอกมันวิ่งมันวิ่งเป็นร้อยวิ่งเป็น
เลอเขา เขาเขาแข่งก็คือชนะ
ชนะตลอด
ชนะตลอดเลย
อ่าอยู่กับผมมันก็ชนะ
เปอร์เซ็นต์ชนะกี่เปอร์เซ็นต์อยู่กับอาจารย์นะครับ
โอ้ยร้อยทั้งร้อยเลย
ร้อยเลย
พอปลูกไปมีสิทธิ์ได้รางวัล
ก็ ก็ก็คือเรามั่นใจเลยว่าถ้าปลูกเมื่อไหร่เนี่ยชนะ
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
แล้วสุดท้ายมาวัดคุยเหนือนี่มันมาปลูกแต่มันแก่แล้วได้ร้อยกว่ารอบ
อืม
ร้อยกว่ารอบ เออนั่นแหละเตาวัวดังมากแล้วมีอีกหลายตัวที่ดังๆอ่ามีไอ้ละชื่อชื่อไอ้เหลา
อืมแล้วหลังจากไอ้แห้งแล้วมีตัวไหนอีกที่พระอาจารย์พอจำได้เนี่ย ไอ้เรา
แม่นี่อยู่อยู่เล่นอยู่ เลี้ยงอยู่หลังบ้านเนี่ยตรง
อื
นี้
ม
ออกทางเนี้ย
ครับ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 
ออกทาง นี่ก็เก่งแน่ผมซื้อมาจากเพชร
อืมก็เหล่าจากเพชรแต่พูดง่าย
อ่าเราจากเพชรซื้อสวายสวาย อะไรหนองแฟบหนองแฟบหนองสลามันติดติดกันนะที่ซื้อมา
ครับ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  ครับ
เก่งไอ้ตัวนี้ก็เก่ง
อืม
ตัวนี้ได้รางวัล
วัวนอกเหมือนกัน
นอกเหมือนกันได้รางวัลไก่รุ่น ได้วันละได้ลูกวัวมาสองตัว นอกนั้นก็เป็นผักหลวงมันฟูไปมันต้องได้ละยี่สิบห้าสิบแปดสิบ
ก็ ก็คือมั่นใจเหมือนกัน
มั่นใจเก่งเก่ง
<laughs> ครับครับ
แล้วก็มีอีกหลายตัวผมจำไม่ได้แล้วเยอะ
อืม
หลายตัว
อืมอืม
ตอนนั้นวัวผมมาก
แล้วก่อน ช่วงที่อาจารย์เป็นนายพวงเองมีวัวของตัวเองกี่ตัว
มีมีตัวเดียวตอนนั้น
เยอะ เลอ
ยังยังนุ่มแน่นอยู่ยังเป็นครูใหม่ๆมีตัวเดียวซื้อมาจากหนองหินสีกะกะ
ยังมีตัวเดียว ใหม่ๆมีตัวเดียว อื ม
ซื้อมาจากหนองหิน
อืม
ไปไว้ที่หนองตลาด แล้วก็เล่นก็เอารถมาไปไปขึ้นมา
อืม
ตอนนั้นยังไม่ดีหรอกตอนนั้นมันยังไม่รู้ค่อยรู้เรื่อง
เออแล้ว อืม ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็เล่นๆไปอะประมาณนั้นนะ
อ่าอ่าอ่ามาชุดหลังๆนี่สิ
เออแล้วแล้วอาจารย์มีวัว ลานของตัวเองช่วงอายุเท่าไหร่ที่ว่ามากที่สุดจำนวนกี่ตัว
มัน ไม่แน่มันซื้อไปขายไปอ่ะ
จำได้ไหม ที่ที่ว่าอยู่กับเรามาก กี่ตัวที่ว่าเออ
อ๋อตอนนั้น เจ็ดตัวอยู่หลังบ้านเนี่ยเจ็ดตัว
เจ็ดตัวเป็นวัวนอกทั้งหมดเลย
เป็นวัวนอกวัวขานวัวอะไรเจ็ดตัว
ก็คือ รวมๆกันไป
อ่าแล้วก็ไปอยู่บ้านตรงตรงนี่เขาก็เล่นอยู่กับแม่นี่แหละเล่นอยู่ด้วยกันนี่กับแม่นี่แหละ
อ๋อ ครับ
ตอนนั้นก็มีห้าตัวมั้ง
อ
ห้าตัว
ืม
นั่นแหละมีมันมันมัน ตอนนั้นมันซื้อไปขายไปไงตัวดีๆเราก็เก็บไว้เล่นอะไร
อ๋อ เก็บไว้ เก็บไว้
แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้เลี้ยงมาเลี้ยงอยู่หลายปีหลังบ้านเนี่ย
ครับครับ
นอกนั้นจะฝากเขาเล่นทั้งนั้น
อ๋อ
ฝากให้เขาเลี้ยงแล้วเขาไปเล่นกับเราก็ไปกับเขา
อืมประมาณนี้นะ
โดยมากจะฝากเขาไว้
ในทุนในทุน
ครับครับ
คนมัน
แล้ว
ซื้อให้ลูกหลานเลี้ยง
มันเลี้ยงไม่ไหวเพราะเราทำงาน
ใช่ใช่ผมเข้าใจผมเข้าใจ
ไม่มีเวลาหา
เราเป็นข้า
อืมทำงานด้วย
หญ้าให้กิน
เราเป็น
แล้วก็
ในทุน
ข้าราชการ
ก็คือช่วงว่างอะเราค่อยไป
ใจรัก
ใช่
อาจารย์หยุดเล่นเมื่อไหร่ครับที่ว่าหยุดเล่นวัวลาน
โอ้ จำไม่ได้แล้วเนี่ยหยุดเล่น
มันหยุดก็
กี่กี่ปี
ก็แม้แม้เขาจำได้
ปีก็สองปีเพิ่งมามาหยุดเมื่อ
หลายปีแล้วหลายปี
ที่อาจารย์หยุดเล่นนะที่ว่าไม่มี
ห้าหกปีนี่ละมั้ง
ที่ว่าไปมั่งไม่ไปมั่งนะอาจารย์ที่ว่าไปมั่งไม่ไปมั่งเนี่ย
ผู้ ผู้อ่ะ หลานผู้อ่ะนะ
นั่นแหละ
หลานผู้ลากำนันเลยนะ ที่เล่นชายข้าวอะ
กำนันนัด
กำนันนัดเออกำนันนัด
หลังนั้นนั่นแหละ
นั่นแหละเล่นเล่นหลานนั้นหลานสุดท้าย
ก็คือหลังๆก็ไปมั่งไม่ไปมั่งแล้วแต่
มันแทบไม่ได้ไปเลยเพราะพวก
<laughs> ไม่ได้ไป
เพราะว่า
นั้นมันก็ไม่ค่อยไหวแล้ว
งั้นก็อาจารย์ก็เลิกเล่นประมาณอายุเท่าไหร่เจ็ดสิบกว่า
อายุเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบฟ้า
เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าเลิกเล่นนะ
กว่าแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วครับครับ
เลิกปีนั้นแหละ
เออเลิกเล่นอืม
เจ็ดสิบกว่าแล้วเล่นเล่นมานักหนาแล้วแล้วก็เล่นจนทางอำเภอที่ผมอยู่อำเภออำเภอไปช่วยราชการอยู่นะตำแหน่งก็เป็นครูใหญ่อยู่โรงเรียน
ครับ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  ครับครับ
แล้วก็ไปช่วยราชการบนอำเภอตอนนั้นก็มันบางทีมันยุ่งอ่ะบนอำเภอมันยุ่ง
เออ ก็คือก็คืองานวัว
เอองานมันเยอะอ่ะ
ก็คือก็
ก็ก็เลยหยุดมั่งอะไรมั่ง
หยุดไปเลย นะครับ
หยุดสองปีเล่นสามปีอะไรอยู่แค่นั้นอยู่ตลอด
<laughs> คือช่วงว่างก็ไปวันนั้นอ่ะ
มาเล่นหนักเอา ปลดเกษียณเลย
อ๋อปลดเกษียณ
ปลดเกษียณสี่ศูนย์
อ๋อปีศูนย์นี่
สองห้าสี่ศูนย์ปลดเกษียณเนี่ยเล่นมันว่างแล้วตอนเนี้ยอยู่กับบ้านทีนี้เล่นตลอด
ครับครับ เออว่างแล้วตอนเนี้ย อื
เล่นไปหลายปี
ม ก็เล่นเป็นสิบปีเลยกว่าจะเลิกเล่นเนาะ
อ่า ฮะ มันมัน
อืม
แล้วก็เล่นไปจนมาเล่นกับแมนนี่เขา
เล่นไปไหนผวงอยู่กับลุงจงแล้วก็ก็พอนายหัวมันก็
แมนก็แมนก็เป็นนายพวง
อืม
อ่านั่นแหละแล้ว
อยู่หลายแล้วก็มาอยู่กับผมพักหนึ่ง
สุดท้ายก็เลยเลิก
ครับครับครับ
เล่นกันนะสมัยก่อนนี่ที่คุยเนี่ยก็เล่นกันโรงเรียนวังยาวเนี่ย
ยัน
ครับ
แล้ว
อ๋อวังยาว
อ่าโรงเรียนวังยาวเนี่ยในสนามฟุตบอลนั่นแหละ ก่อนนั้นพี่เงินเงินสายน้ำเขียวก็เป็นโฆษกดังอยู่ตอนนั้นนะ
อ๋อครับครับ
เขาก็ชวนผมขึ้นไปด้วย
อืม
เราก็ขึ้นไปช่วยเขาแจกผ้ามาคือเขาแจกอะไรตาอะไรบ้างอยู่นั่นแหละเรายังหนุ่มอยู่นี่ตอนนั้นน่ะ
ครับครับ ครับครับครับ
ตอนนั้นก็มีดังๆอยู่ก็สองสามพวงนะ พวง พี่ลีพี่ลีปากเมืองเนี่ยปากเมือง
ครับครับ
ผู้ใหญ่น่วมหนองมะสางผู้ใหญ่ดีอะไรพวกนี้เขารวมกันแล้วก็พวง
อ๋อ
เอ่อ นปับนปับใกล้บ้านแม้น
ครับครับครับ
อยู่หัวมุมใช่ไหมนั่นน่ะนปับ กับ กับพี่ยอด ยอดพ่อบุญนะ
ครับครับครับ
นั่นแหละเขาเล่นกันหนักหนาสาหัสเลยเล่นกันจัดเลยเล่นเอาชนะกัน
อ๋อ อ่าก็เล่นเล่นรางวัลนะเล่นเอารางวัล
เล่นรางวัลสวยงาม
เล่นรางวัลชนะกันเล่นชนะกัน
อืม
เล่นแค่แพ้ชนะ
อ่าใครแพ้ก็เที่ยวไปหามาผมยัง
อืม
แพ้ก็ไปหาซื้อใหม่มาสู้ใหม่
จำได้
อ่า
ผมยังจำได้เลย พี่หลีไอไอไอ ปักเมืองเนี่ยเขาไปซื้อเขาไปซื้อดังๆมาพวงตอนนั้นเท่าไหร่ไม่รู้ หมื่นฝ่าแล้วนับว่าแพงมากแล้วช่วงนั้นนะ
อืม
ไอ้อะไร ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ครับครับครับ
นั่นเราซื้อมามามาสู้กัน
ครับครับ
สู้กัน แล้วนอกนั้นก็พวกเพชรเขาก็มากัน
ครับครับครับ
ที่รู้รู้อยู่พวกเพชรก็พวกหนองสลานี่
อืม
ที่ผมขายไอ้แห้งไปนะซื้อไอ้เหลามานะแล้วก็ตะเพนตะเพนบ้านเลยนี่คุมเพชรไปหน่อย
ครับครับครับ ครับครับครับ
ออกซ้าย
ครับครับ
นั่นแหละพวกนั้นมาเล่นกัน ตอนนั้นมันมีไม่กี่พวงอ่ะเล่นกันก็เล่นห้า เขาหาห้าเปิดอย่างสมมติผมเปิดรับไวแมนนี่เปิด
ครับครับ
คุณนี่เปิดใครเปิดห้าเปิด
ครับ ครับครับอ่าเปิด
เปิดจะเอามาสองคันรถคันรถอะไรก็แล้วแต่แต่เล่นห้าเปิดละ
แล้วแต่แล้วแต่
ห้าเจ้าห้าห้าเจ้าได้
ก็คือฮะ
ห้าห้าเจ้า
หัวต่อไปหกเปิด
ก็ก็คือคืนนั้นนะห้าเปิดพอ
อ่าอ่าห้าแต่ผมก็
ห้าห้าเจ้า รวมกันไปให้พอหก
ไม่รู้ว่ากี่ตัวก็สิบกว่าตัวยี่สิบตัวแล้วก็เข่งกันไปเล่นกันห้าเปิดเลย
เล่น
ห้าเปิดพอ
ห้าเปิดนี่ก็คือเล่นขานเล่นขานเปิดแล้วก็ขานกระปูนอก
ครับ
มันก็เรียกเปิดเลย
ครับครับครับ
ก็ก็สู้กันละหมายถึงว่าถ้าสมมติผมทำก่อนนะ
ครับครับครับ
ผมทำก่อน เอ่อคุณเป็นพวงที่สองก็เอาบัวนอก
ครับครับ
มานอกมาทับ
มาทับ
ครับครับ
บัวนอกมาทับ
อืม
แล้วก็ทับกันมามา
ไล่กันเรื่อย
ไล่กัน
แล้ว
ไป
เรื่อย
ก็ไล่กันมาเรื่อยจนจบพอคุณทำผมก็เอาบัวนอกมาทับอะไรเงี้ยผัดกัน
ครับ อ่า อ๋อ
แต่ไม่มี
สลับคนนอกในกระบี่
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีไม่มี
แล้ว
วัวรองกับวัวนอก
สมัยก่อนไม่มี
แล้วสมัยก่อนจะไม่มีไฟใช้อะไรนะ
ใช่เลยครับ
ตะเกียงเจ้าพายุ
เอ่อตะเกียงเจ้าพายุ
อ๋อแขวนไว้ข้างบนเลยใช่ไหม
อ่าแขวนแล้วก็น้ำท่าก็ไม่มีแล้วหัวหมอไม่ได้กินแล้ว
แขวนครอบแล้ว
<laughs> อืม
แล้วสมัยก่อนเขาจะมีโพง ถังโอ่งอะแขวนไว้ที่โคนเกียรติเสากลางเขาเรียกเสาเกียรติ
อ่าสังเกตอ่าสังเกต
เสาเกียรติเขาจะเอากระป๋องใส่น้ำไว้แขวน
อ่าครับครับครับ
ใครหิวน้ำก็ไปตักกินเลยนะตักกินเลยนะพอหมดท้องที่ที่เขาจัดเขาก็เอามาเติม
อืม เอามาเติมใหม่
ไม่มีน้ำขวดน้ำเกิดอะไรทั้งนั้น
อืมอันนี้ก็คือประวัติการเล่นโบราณของของอ่าของ
อ่าครับเล่นโบราณตั้งแต่แรก
อ่าของอาจารย์ขุนทองนะครับจน
ครับครับ
จนจนท่านเลิกเล่นเนาะเลิกเล่นอายุเจ็ดสิบกว่า
ครับ เจ็ดสิบกว่าแล้วใกล้เจ็ดสิบ
นะครับ ครับ ตอนตอนนี้ท่านอาจารย์มีมีวัวกี่ตัวครับตอนนี้ที่เป็น ที่อยู่ลูกๆหลานๆช่วยดูอะไรพวกนี้
สิบ
สิบสามซึ่งว่า
เออสิบสาม
ประมาณสิบสามตัว
ตัวเมียตัว
มีมีวัวนอกกี่ตัวครับอาจารย์
สองตัวเดี๋ยวไปดู
ครับครับเดี๋ยวจะให้อ่าผู้ชมไปชมวัวลานของท่านอาจารย์ ซึ่งก็ให้หลานๆช่วยดูช่วยเลี้ยงอะนะ
อ่าอ่า
หลานๆช่วยช่วยเลี้ยงนะครับ
เขาผมไม่ได้ไปเล่นแล้วเขาก็เล่นกันเอง
ครับครับก็คือให้เด็กเขาเล่นอ่ะ
ให้เด็กเขาเล่น
ครับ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 